การประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตราด พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวนประจำปีงบประมาณ 2570 รู้สึกการกับความต้องการและศักยภาพของการแผนพัฒนาประเทศด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องคมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเมื่อวันที่ 12 และก็ประชาชนได้มีส่วนร่วมนะฮะในการให้ความเห็นกีรติภูสิทธิโรจน์ ประธานบริหารบริษัทฮาวเวิร์ดท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าร่วมพิธีเปิดในการใช้ทักษะในการจัดทำแผนพัฒนาในครั้งนี้นะสมควรแล้วก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวเปิดโครงการ
วันนี้ก็คงจะเป็น มาพบปะนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็เลื่อนมาทีแล้ว ผมตั้งใจจะมานะแต่ว่าเนื่องจากประชากรซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ เยอะมาก ก็เลย เราจะเป็น การออกมา สิ่งที่ผมอยากจะฝากคือบรรดาส่วนราชการในส่วนรายละเอียด มาก เพราะว่าไม่ได้ทำงานแล้ว
ไหนมาดูมา
การท่องเที่ยวด้านอุตสาหกรรมด้านบริการ
นายสุ